ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมคลิปได้เลยนะครับ เอาแล้วครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะพบกับผม Junior TH Channel อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานถึงเกือบเดือนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คนะฮะ Fan Choice นะครับผม ทีมนี้เลยนะครับผมYoung Star นะครับผมนี่เลยครับผม Fan Choice Young Star นะฮะก็จะประกอบไปด้วย เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ชันโช พวกเดวี่พวกเอ็นดีดีฟาติอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคครับผมแต่ก่อนที่จะไปเปิดแพ็คเนี่ยผมขอไป รับทอง matchday ก่อนนะฮะ ก็คือผมเล่น matchday ก็200ทองเนาะก็ไม่ได้มากอะไร เพิ่งเรียนจบเลยนะครับผม นี่เลยฮะ ก็จะมาเปิดจำนวน300ทองนะครับผมก็จะมาเปิดกันนะครับผม โอเคครับแต่ขอประเดิม บล็อกดอตำนานก่อน <laughs> เพื่อไม่คลิปมันสั้นเกินไปนะผม ตำนานเนี่ยผมก็ยังมีอีกขาดอีกเยอะเลยนะผมเฮ้ยมาครับผม เอาว่ะมีดวงว่ะ ตำนานแพ็คแรกก็ออกเลย แพ็คแรกของวันนะฮะตำนาน มาครับผม โอ้โหยังแหลกเหมือนเดิมนะอันนี้ผมอัดเครื่องรองนะ เป็นใครหุ้ยผิวดำ วิเอล่าหรือเปล่า โอเคครับผมวิเอล่านะฮะผิวค้ำๆมาแบบนี้ก็ สุดยอดไปเลยครับผมวิเอล่านะฮะ โอเคครับผม ล็อกเพย์ล็อกเลยนะครับผมตัวนี้ต้องได้ใช้แน่นอน มาครับผม Fan Choice Young Star นะครับสำหรับแพ็คแรกนะฮะ ตัวที่ผมอยากได้แน่นอนครับผมเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์นะผมแต่ที่ผมอยากได้จริงๆก็มีอีกเยอะครับผม ในนี้ใครก็ได้ครับผม300ทองเนี่ย <laughs> ขอแค่ไม่ซ้ำนะผมแพ็คแรกกันนะฮะ ขอเป็นฮาแลนด์แล้วกันเนาะคือเป็นตัว rare ฮาแลนด์แต่ผมก็เล่นเข้ามือบ้างไม่เข้ามือบ้างนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> ส่วนใหญ่เป็นสำรองนะครับผม มาครับผม รอยทองแรกนะฮะโอ้โห ไม่เดวี่ก็มูเชล่าครับผมจังหวะนี้ ไปน่าจะไปบาเยิร์นนะ สองคนนี้มาดูนะผมว่าใครจะเป็นใครจะออกแพ็คแรกรอยทอง เป็นเดวี่นะครับผม ก็ดีนะเดวี่ผมก็ ใช้มาตั้งแต่ตลอดเลยผมตั้งแต่ต้นซีซั่นเลยนะ แต่รหัสนี้ผมยังไม่มีเดวี่นะครับผมอันนี้เป็นรหัสรองนะ โอเคครับผม แฟชั่นยุโรปเนี่ยผมว่า ช่างมันก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคผมอยู่ตั้งอาทิตย์หนึ่งมีเวลาเหลือเฟือครับผม มาผมแพ็คที่2นะฮะ จะเป็นใครครับผมอยากได้อังกฤษนะ เฮ้ย เฮ้ย บาเยิร์นอีกแล้วเหรอเนี่ยอย่าบอกนะ ขอมิเชล่านะ ไม่ได้มิเชล่าจะดีมากเลย โอ้โหซ้ำนะครับผม โอ้โหเดวี่มาทำ อะไรเยอะแยะ คือนักเตะแม่ง11คนมึงให้กูเดวี่ซ้ำเลยนะ โอ้โห เกินไป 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 เดี๋ยวมีรอบ2อ่ะ บอกเลย <laughs> โอเคครับมา แพ็คที่3นะครับผม เป็นอังกฤษนะครับผม ดูทรงแล้วเนี่ย โอเคผมไม่ น่าจะชันโช หรือไม่ก็เป็น ดีนเฮนเดอร์สันนะครับผม หรือไม่ก็เอ็นดีดีนะ ก็เอ็นดีดีมาพอดีครับผม เป็นลีกอังกฤษนะครับผม อ๋อ โฟฟาน่าครับผม โฟฟาน่านะครับผม ไม่ใช่เอ็นดีดีนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> ผมลงว่ะ ผมลงว่ะครับนึงนะ โฟฟาน่านะครับผม เป็นกองหลัง ได้นะ โฟฟาน่าก็ได้เหมือนกัน เอ็นดีดีกับโฟฟาน่ามันอยู่ทีมเดียวกัน ผมลงเองแหละ <laughs> ผมนึกว่าจะเป็นทีมชาติอังกฤษไง ผมลงนะ ที่ไหนได้เป็นลีกนะครับผม <laughs> เป็นลีกนะ ไม่ใช่ทีมชาติอังกฤษนะครับผม เนี่ยมันจะมีชานโช ดีนเฮนเดอร์สันที่เป็นทีมชาติอังกฤษนะ โอเคครับ เดี๋ยว คลิปมันจะสั้นเกินไป เดี๋ยวผมไปเปิดแพ็คตำนานเล่นๆกันดีกว่า สัก2แพ็คนะครับผม มา เพราะว่าผมได้วีเอล่าไง ไม่ออกครับผม มาแพ็คสุดท้าย อีก 20 GP เนี่ย ไม่ใช่ อีก 20,000 GP เนี่ยผมจะเก็บไว้ครับผม โอเค ไม่ออกนะครับผม เนลสันเซเมโดนะฮะ โอเค หลังจากที่ผมได้มาแล้วผมก็มาดูครับผมว่า มันจะแต่ละตัวมันอัพเต็มเท่าไหร่นะ ผมเองก็ลืมแล้วเหมือนกันนะ เดซไซครับผม เดซไซ มีโฟฟาน่า เดวี่ครับผม เดวี่มา2เลยนะ ดีนะเป็นรหัสรองหน้าหลักนี่มึง ร้อนกว่านี้อีก <laughs> โอเคผมเรามาอัพโฟฟาน่ากันก่อนเลยนะครับผม อ่ะ อันนี้ไปเลยครับผม ผมเก็บไว้เยอะมากเลยนะ ไอ้5ดาวเนี่ย เอาไว้ใช้พวกที่มันตันยากๆนะครับผม 95นะฮะ ดีเหมือนกันนะผมกองหลังน้อยนะ กองหลังรหัสนี้ผมน้อยมากเลย มาครับ น่าจะใช้อีกนะ ดูทรงละ 96 นะครับผม ตัวนี้น่าจะตัน 97 นะครับผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าดูจากค่าพลัง อะไรแล้วเนี่ย อายุอะไรละ ใส่ไปเยอะๆเลย มา จะเตรียมไหม โอเค ผมน่าจะจำเลยนะ ผมว่า ต่อไปเดวี่ครับผม เดวี่เอาเป็น5ดาว2อันแล้วกัน ตันไหมครับผม ก็ไม่ตันนะฮะ โอ้โห ใช้ทรัพยากรได้เปลืองมาก <laughs> มา ต่อ เอ้ยเยอะเกินไปหรือเปล่า มาครับผม โอเค ใกล้ตันแล้ว โอ้อีกนิดเดียวนะ <laughs> นี่ถ้ามันแบบจำกัดพวกอะไรใส่เนี่ย ผมใส่ยับไปแล้วนะ มา โอเคครับผมตันแล้วนะผม คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามผมในคลิปใหม่ๆด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ